มาโซ่แบบนี้
อืม
โอ
ป้าดพี่น้อง
เอา
สบายดีพี่น้องสบายดี
ยังผ่าคือหลากแทน
เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุขคน
เสือแม่มันนี่แหละโอ้ยโอ้ยจะเป็นเปรต
พ่อกับเขยหล่าคือเก่า ฟ้า
จะหัวดู
แรมมาสิ
เอางับ
โอ้ยอุ้มบ่เป็นเด้
บัวมาแม่
โยมมาเป็น
ปาดน้องชิตตี้
มาเอา
ขี่รถซาเล้งผู้ออกมา
โอ้ย
ใส่ลูกใส่
กึบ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  โอ้ย
ปาดเตอ
สั่งเด้
มาฮอดบ้านเนินสูงเป็นเทื่อแรก บ่แทนน้อย
ไปบ้าน
คือขนาดเนาะ
เอา
เอาไปเช้าอ่ะ
มึงมากับใครเหรอ
ไปบ้านแล้วแล้วก็สิมาเลี้ยงงัว
โอ้ยมาตั้งแต่คืน
อยู่เศร้า
อันนี้ไหน ท่านพ่อปุเจ้าห้องห้าสิเกลือเขาบ่เห็น
เราบ่ได้ไปให้กำลังใจเด้อ ไปปักช่อง
ครั้งแรกบ่ที่มานี่แม่นเยอะ
ญี่ปุ่นนะเฮ้ยอย่ามึนตา
ครั้งที่สาม
โลอะไร
เคยแวะเข้ามาแล้ว
หางบ่เคยแหวเขามามามื้อน่ะก็บ่มีไผหั่นเด้
ไม่ได้นะจะเอาเงินเข้าบัญชีเงินมาเบิดแล้ว
โอ้บ่ใส่เพิดบ่ใส่ในกลางคืนบ่
เออถือว่าครั้งแรก
มาหาม
กลางคืนก็บ่ได้ใส่
เห็นหุงแล้วหำ
กลางคืนบ่ได้ใส่บ่เด่น
เห็นหุงแล้ว
อันก้นเป็นผื่นก้นมันเป็นลึนใส่
ยังเด้อเฮ้ย โอ้
อืม
ระยะ
คือใส่อะไรคือไอ้วัดอีกเนาะ
ใช่ยังเสือพานี้ เออไงไปต่างบ้านต่างเมือง
เดี๋ยวเราก็รับอีกเลยนี่กูเบิ่งนี่
ใส่นอนบ่นี่
มันโคตรนอนอยู่เฮ้ย
ประมาณ
กินข้าวแล้วนี่นะเอาข้าวให้กินแล้ว
อย่างน้อยก็เบิ่งสองสามเดือนเนาะ
กินแล้ว
เดือนสองเดือนมันก็เห็นหุ่งแหละ
อืม
กินแล้ว เอฟ ซี จังด่าอยู่นี่นะ
อ้าวเป็นหยังคือด่า
ให้กินข้าวเต็ม
ยังน้อยเลยบ่ท่านให้กินข้าวบ่ อืม และ
แต่บ่มีนมให้กินนะน้ำหาหมดกินนะ ไม่อยากกินนมบ่
แต่ข้าวเฮายังน้อยตั้งแต่ละเกิดมาเลยก็กินแล้วเนาะ
โอ้ยกินข้าวตะลึง
คือข้าวนมข้าวหมก ข้าวแม่
โอ้ยเฮาน่ะก็สิหายหมอกินนะหมอขี่ดูละบ่าว
แม่หย่ำนะเด้
เอฟ ซี ผมว่าเป็นน้ำเฮามากินหมูกระทะมื้อนั้น <laughs> เท่ละลูกเฮาขี่มาก่อนนะนั่นมันขี่ดูแล้วล่างดูเสร็จดูแล้วก้นมันเปื่อยเห็นเด้
เออ
แม่นขี้ยังวะ
อืม
เพราะมันขี่ดูเห็นเนาะกินแต่นม
หำ สวัสดีพี่น้อง
ขี่อีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อือหือเดี๋ยวนี้นะกินข้าวนะขี่มื้อละเทื่อ
ตาม
เออ
ได้แล้ว
คันบ่กินข้าวแล้วขี้ดุ
กินนมละขี่กินนมละขี่แล้วแหละ
อยู่ห้อง อืม
อืมก็เลยให้กินข้าวก็เลยบ่ค่อยขี้
แดดบ่หำ แดดง่ายเลยนะบ่
เออล้างมือคือขาวแต่เฮ้ย
อ๋อมันเข้าก็ไม่เฒ่าติ
เอ้ยล้างมือล้างตีนขาวจั๊วะ
โอ้ แล้วมันบ่ออกติในเฮือนน่ะ ไปปลุกร้านเฮีย
หาอย่ามันฮ้อน
อย่ามัน
มันแดด
มีลมพัดมัน
หนาว
โอ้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 
แดดยังวะพี่ก็บ่มาอยู่ตรงนี้
โอ้โห โพดโพของน้ำจะคล้องมี ไปซีเค้กอยู่ใส่
เกินไป
กินอยู่เพื่อนเพิ่นดึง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 
โอ้เงานอนล่ะ เงานอนล่ะเงานอนล่ะ
ดึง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 
บ่ทันมาบ่แบบเพน
พากันเข้าไปหากินข้าวบ่หรือว่าสิไปไส
โอ้ยกระต้ม
มาแต่เช้าพุ
โอ้ยตากแดดลูกนะนะร้านน่ะนะบัว
กระต้มตาลกันเลย โอ้ยเอาไปเตียงนะ
มาแต่เช้าเติบ
หามไปได้ไหม
เอ้ยก้อย
เอา
<laughs> ผีมานั่งอยู่พี่ยังอ่ะ
ให้ใช้แดดกันระเบาห้ามโลด
อ๋อ
มามาเยื่อยมาหาม
โอ้ยยังของดากู
เอ้ยเอ้ยมาหามเตียงนี่
ใครดึงประมาณหา
โอเค ห้ามฉี่นะเว้ยไม่งั้นทำมือขับเปี้ยเปี้ยเปี้ย
แพงไม่เท้าแล้วลูก
ห้ามฉี่นะ
คันชีแล้วแพงบ่
น้องสลาฮัดอุ้มน้องไว้
แพงไม่ขี่ใช่แล้วลูกยังแพง
บ่ฮัด
มาดิ
ไม่เท้าค่ะ
ก็ได้ บ่ฮัดก็ได้อุ้มเป็นอ้ยู่
มาดิเอ ย
ไปแต่ยิกดิ
เด็กหน่อยนะหึนหึนเด็กหน่อย
เนาะมีแต่หันหน้ามาเขาก็
มันเป็นตาหน่อยนะนะมันเป็นมาหน่อยนะนะอาแสดงตีมันตายแล้วตอนนี้
อ๋อ
อันนี้คนที่สื่อว่า
กันซื้อ
เกิดไปแต่ที่สาซิตี้
เด็ก
นั่นนั่น
นี่
คุณตีนู้นนะนะอามามือแรกป้าตี
นั่นนั่นนั่น
หลอดตาย
จน รอดตาย
อันนี้ก็ขั้นขีดใส่อีกซื่อว่า
นี่อึ่งเผาได้เชียวเอ้ยอึ่งเผาได้นี่ได้
โอ้ยเสียงดังนี่มันมาคอมเมนต์เหรอ
ตาสร้างผู้คิวนะ
บอกมาแต่เฮิงเหรอ
อุ้ยบักเทน
คิวนะคิวนะ
เขาปิดคอมเมนต์ไว้เขาแค่อ่าน เขาเขาการฟังเขาด่า
คือขนาดเนาะ
เนาะใหญ่มากเจ้าสิขี่หายเนาะ
คือน้องเทนขนาด
เห็นหุ่งเจ้าสิขี่หาย เอาบ่หายแต่ละน้อย
คือน้องเทนขนาดพี่น้องคืออ้ายขนาด
ญาติเห็น
กันบ่หายเลยดี
ชิ้นนะพี่น้องลำล่อลำหล่ออยู่พี่น้องเอ้ย
น้องเจ้าอยากได้ลูกชายอยู
อิหยัง
ชิ้นเอ้ยอุ้มเบิ่งนะชิ้นนะ
่
อ๋อ
อุ้มเบิ่งแน่ สเล็กบัก เล็กบักดำหรือว่าสเล็กอันหนึ่งว่าสเล็กบักดำ
ยังบ่ทันจักดูดมือดอก
เป็นแหละเด้อ
ใหญ่ ดูดมือแหละ
เออ
ดูดแล้วตัวตัว
อู้จะแม่นมันคุยเขียวเนาะ
เอาเขาเองได้บริแพเอาเขาให้
เออเขาเอง
ช่องเดือนมันสิบ่แขวป่งบ่ซะ
ได้อยู่เขายันซองด้วนมันขวบมันติ
โอ้ โผดที่น้องคนเสียนี่
งานศพไปสู่
อืมคือว่า
อ้อมหน้าอ้อมเอวอยู่เนาะ
ไปแล้วแขกมากสิออกไปหลัด
นั่น
แย่อยู่แต่ละคือ ผมตัวนี้ก็บอกวัดเหี่ยวใส่สามเถื่อเลย
แซ่บบ่กี่ข้าวนะบ่
ยังไม่ได้สักอยู่
แซ่บบ่ตี้กี่ข้าวนะตี้
ให้มันสิกินมือให้ดิ
บ่ตี้ แซ่บอยู่ อันแล้วเว้านำพอบ่เว้า
เอฟซีกับผู้ผู้ให้ป้อนก็ให้ป้อน ผู้ลังคนก็บ่ให้ป้อนผู้ลังคน
บ่
สาว
แม่ได้ลูกมาสองสามคนแม่ป้อน
โอ้ย
ลูกกับเพิ่นเป็นหยัง
เฮ้ยซาแดก
แอปสาวบอกหรือของตัวที
จุ๊บพาเราอยู่ในตะลึงเนาะ พ่อแม่ป้อนเขา
เนี่ยแหละเนี่ยเราใจเนี่ย
ใช่ของที่ฟัง
เดี๋ยวนี้เป็นซองเป็นซองทางบ่
สองทาง
เอ
เอาก็เลยป้อนโลด
อ
โบนิสคือโบนิสเสเสือมัน
ผู้ให้ป้อนก็ให้ป้อนว่าผู้บ่ให้ป้อนก็ไม่ป้อนจักปียังให้ป้อนซะ
หกเดือน
เออพร้อมกับยาอันพร้อมกับยานมซะว่ายานมแม่ อืมแต่บ้านเฮาอยู่ มีนี่เองแต่กินแต่มื้อแรกแม่นบ่
กินแต่มือเกิด มันหัก
เฮงกะติก
เขานะ
กินตั้งแต่มื้อแรกที่ ลืมตาดูโลก
อ้าวคือไปหาหลอกซื้อกลางคืน มาหายแง่แง่
กินข้าวแล้วมันก็บ่หายเหรอเนาะ
มันเหนียวเนี่ยมัน มันผัดเด็กหน่อยมันอยู่ท้อง
เอาคุณไปหันกระแดดอีกด้านน่ะ
อืมพี่มาอยู่ส่วนทางนี้ ถอยไปถอยมาพอง่ายหลังตกซะ
พากันงายลังลงหันซ้
<laughs>
นะครับโคตรแล้วเลย
คาสี่บ้า
เล็บเล็บเล็บ
บักกันบักบักอาตี้กับจิซี่กันนั่นแหละ
เล็บเล็บเล็บ
ลงหมดสามเลยเนาะ
ำลงมาซ้ำ
ฮัตตี้มอน
หมดสาม
ก้นขี้ถังมีโอกาส <laughs> ก้นขี้ถังมีโอกาสออกลาย อีนี่เลยคันก้นขี้ถังนะน้อยหนึ่งกันรู้ค่ะเจ้าอะ
กูน่ะตกสะพังหวยสูงๆยังบ่เป็นหยังชิน
อืม
เสือบ่
คนใดอ่ะน่ะ
บักแทกอีกินบักแทก
เออ
แทก
อยากอยู่นำเฮ้ย
หัวปลาแดก
<laughs>
ไปหาหน่อไม้
เออ
ปีได้ท้องนะ
มึงจะอยู่
เจอจีออกแล้ว
ตกลงมานั่นมาเฮือนนะเก็บเท่า
เออ
บัดนี้พอดีแทกไปคอบักพร้าวอ่อนเข้ามาให้กินเพื่อทองสมัคร
จังได้เออ
เช้า อือ สื่อเมียบักพร้าวอ่อนนะหนักมันนะ จะหมุนเฮาแบบว่าเฮาเกิดอุบัติเหตุยังน้อยหนึ่งนะเครื่องกินโลด
เอ้าบ่ได้ข่อยกินน่ะมะพร้าวนะคะบ่ทำบ่ได้มีไข่เลย
โอ้ยคิดว่าสิเป็นยังผู้ได้ตกใจบักแห้งเนาะสะพางหวยประแดกบักทั้งสั้นหนึ่ง
เอากินของเปล่าลายวะ ไอ้พี่วะลูกเขา
ไล่เลื่อนๆแอกลง
อืม
ว่ะ
กินเบียร์นำ
กินเบียร์ทำไมยัง
เบียร์กับลูกไง
ล้างไขมัน
สี่มะ
ท้องใหญ่พูดกินได้กี่ดอก
ประมาณ
อืม
หกเจ็ดเดือนใช่น้อยเนาะหกเจ็ดเดือน
เทื่อ เทื่อละจอกก็บ่แม่นว่าสิไปกินหลายได้อละบ่าวบ่แม่นว่าสิ
เดือน
เออ
ไปกินเบิดขวดได้
นี้จ้ะ ไปยัง ไปยัง
อืม
อยากไป อยากไป มึงอยากไปบ่
เป็นเทบ้านอยู่ไส
เอาม่วง
บาดม่วง
โอ้ยบักแวก็อยู่พุ่นเดียวนี่นะอยู่น้องนกเขียนพู้น
ไป
หมอว่าหมอสิไปหาหน่อไม้ไล่หมอนั่นน่ะ
<laughs> ว่าสิไปหาหน่อไม้ไทย
อืม
หากบ่ได้ไป
เป็นหากินบ่จักเป็นหากินบ่จัก
จากแล้วหมอว่า อันเขา เขาสิไปหาพาไปหาหน่อไม้ไล่หมอ แม่ใหญ่เลยบอกว่าอย่ามาค้ำเด้อเออเออหมอ
กินมือจะกอง ไหน
เอา
เห็นมือจะกองถ้วยถ้วย
เลขบัญชีเจ้าให้แน่เขาสิโอนเงิน
โอ้ย ปกติ โบราณกับสามสี่เดือนจ้าอันนี้เลย
ค่าโทรศัพท์ให้เฮา
ยังพอเดือนเลยเนาะที่สิบหาเนาะ
แต่แหน่
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
แม่มันหิวข้าวบ่
เลขบัญชีให้ลูกแน่
วันนี้วันที่ยังวะ แฮมดูดูดโป้งเลยชิ้น โอ๊ย
หิวข้าวบ่
เขาทางใจเขาถักว่าโหลด กูไปถือเพชรเขาบอกจะเพชรอีจังภาษา
ใส่ส่งได้พี่น้องเอ้ย
ใส่ส่งแล้ว
เออตะกี้ก็ว่าปลาอ้อมมันเบิ่งมันบ่แม่น
อืม
นะ
มันถักมาเพชรกูโลกกูถักมาหาเขาบ่ได้มัน
นี่เอ้ย มึงห้ามใส่ถุงนะ
เลขบัญชีเจ้าให้แน่เขาสิโอนเงินค่าโทรศัพท์ให้เฮาค่าโทรศัพท์อย่าง
กูบ่ถือ
ดูจับไป
โอ้ยร้านไผ่เรา
โอ้ยมันหิวนมมามากิน
อีนกนะกา
กินบ่อิ่มเฮ้ยเทพโทนำ
ตายแน่
หัวดำก่อนนะอีก เออหัวดอยก็ตีนเอายับขึ้นอีก เด้น่ะบ่แม่นบ่
เที่ยวอีกก็บักเสือน ไผ
เพราะว่าจะได้บัญชีนะ จักหน่อยก็สิได้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหล้วพี่น้อง ตอนค่ำนี้ได้เลี้ยงคนเดียวเลย เขาน้องมอดเพิ่นไปธุระ บรรยากาศบ้านเฮา น้องตี้กินนม ก็เลย พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศ โอ้ยเห็ด เห็ดปวกตาบ เห็นอยู่บ้าน บ้านอื่นนะออกเลยพี่น้องเห็ดปวกนะ เขยหล่าก็เลยจั่น เลาะลงไปหา ย่างจนทั่วทีปยังบ่เห็นจักดอก บ้านเฮายังบ่ออก มีแต่บ้านอื่นออก เห็นเห็ดปวกโอ้ยมีแต่จูมเลยเห็นเขาเจ้าเอาลง ลงเฟซลงไลน์เนาะ ลาแล้วพี่น้องขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อช่องเขยหล่าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี